ผมจะมาท้ายการ์ตูนแคท ผมว่าไอ้การ์ตูนแคทมันกระจอกเกินไป ใช่การ์ตูนแคทมันกระตอก มันกระจอกเกินไป ที่จะสู้ มันกระจอกเกินไป ผมจะเอาดาบนี้มาสู้กับมัน สภาพมันจะเป็นยังไง ไปดูเลยเลย หน้ามันน่าจะเละเทะมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นอมตะเต็มตัวแล้ว มา เอาดาบมาก่อน นี่คือดาบ ดาบยาว มา ขนาด Siren Head ก็รอดมาแล้ว เออเดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยเสก อืมขนาด Siren Head ยังรอดมาแล้ว เออ มา โอ้ ผมตีไม่ทัน ตีมันไม่ทัน โดนตี ปามือตาก่อน
นะ
จริงๆดาบนั้นมันสามารถฆ่า Siren Head ได้เลยนะ เดี๋ยว ดู ไม่ใช่ นี่ ปล่อยสายฟ้า แตกหนึ่ง ตีระยะไกลได้ด้วยต้องแต่ต้องกดค้าง กดค้างคือ เนี่ย ตายไปหนึ่งตัวไอ้ตรงนี้ แตก มาจะมาลองกับการ์ตูนแคส การ์ตูนแค่ตัวนี้เลย ตัวโหดสุด มาดิมาดิไม่ตายหรอก ลองยืนนิ่งๆเนี่ย ยืนนิ่งๆก็ไม่ตายเขามีดาบด้วยล่ะ มา หนึ่งหนึ่งเลย ปล่อยสายฟ้า ปล่อยสายฟ้าดิ อือ ไปนะวะ ย่า มาสู้กันใต้นี้วะ อย่าจับ นายขี้โกงอ่ะนายจับ มามาสู้กันข้างล่าง บอกว่ามาสู้กันข้างล่าง กินกินเนื้อหมู อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว ถ้า
เกี่ยวสิ
ถ้าถ้ามันไม่ถือดาบมันมันจะไม่เป็นอมตะ โอ้โห และมันปรับเป็นระดับฮาร์ดทำไม
ไม่เกี่ยวได้ไง
มาสู้กันตรงนี้ มา เออเออเนี่ยถ้าถ้าถือดาบไว้มันจะไม่ตายแต่ถ้าเอาดาบออก เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย คืออะไรก็ไม่รู้ เราต้องปรับก่อน สี่ พร้อมที่จะโจดลงไปหรือยัง เตรียมดาบ มันคือดาบไททัน
ไม่ใช่
แล้วมันเต้นระบำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ จ้า ไปซะว่า เดี๋ยวจะยืนอยู่นิ่งๆให้ดู
จะเป็นดาบไททันได้ไง
เดี๋ยวยืนอยู่นิ่งๆให้ดู เออ ค้างเลยต้องตีกันตีไปครั้งหนึ่ง ไอ้มดนี้มันจะค้างๆหน่อยๆมีดาบเล็กด้วย <laughs> มีดาบเล็กด้วย สู้ยันตอนกลางคืนนะบอก สู้ตาย อือ โอ้โห ดูข้างๆสิดูข้างๆแล้วมันพิมพ์อะไรเร็วขนาดนั้น แล้วมันพูดอะไรเร็วขนาดนั้น เฮ้ย มันตาขาวด้วย มันมันทำอะไร อย่า มานี่ อย่าอย่าจับแบบนั้นดิขี้โกง เอาตัวตัวเนี่ยอย่ามันอย่าจับแบบนั้น อย่าอย่ายืดตัวงั้น มันขี้โกง เฮ้ยขี้โกงเหรอขี้โกงเหมือนกันปล่อยสายฟ้า นี่ ตี ตี เอ้ย เอ้ย อืม ดาบอันนี้ยังล้มไททันมอสไททันนั้นทันไม่ได้เลย มันโหดเกิน เออเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำอะไรอ่ะโอ้โอ้มันวับ โอ้วับ ตีไม่โดนสักทีเลย ตีโดนแล้ว อย่าจับแบบนั้นสิมันขี้โกงอย่ายืดตัวแบบนั้น ยืดตัวแบบนี้ได้นี่ตีโดน ตีโดนโดน โดนแน่ โอ้ เออ เคลเคล ผมรู้สึกว่า มันจะไม่ตาย เออ พี่การ์ตูนแคทครับ พี่เลื่อนไม่ลดเลยครับผมก็ไม่ลดเนี่ยเออ เลื่อนไม่ลดเลยเลือด infinity อยู่ไหนแล้วโอ้นี่ไง ไอ้ฟันดำ มาดิ ไประยะไกลเลยนะ ขนาดหมูยังไม่รอด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมู อะไร อีว้ามาเลย อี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  อี อี อีอ่ะ ดู ดูสิ ดูดีกันมากก็จะจับจะจับกิน เดี๋ยวจะลองให้มันกินดู มันกินไม่ได้ ติดดาบ มันติดดาบ โอ้ย เก้านาทีแล้วจะฆ่ามันไม่ได้เลยเก้านาทีแล้วเออ เออ เอ้ยอย่าจับแบบนั้นสิมันขี้โกงมากเลยนะ ไม่รู้ เอ้ยมันโดน damage อยู่นะ แต่เราไม่โดนเลย ถ้าดามถ้าโดน damage ของมันทีถึงขั้นแบบ ไปนอนโรงพยาบาลเลย เออ อะไรคือเพลง มันพิมพ์อะไรของมันอ่านไม่ออก เดี๋ยวว้าไปหาแป๊บนึง อืม มาแล้ว เดี๋ยวว้าไปหา อ่ะไปว้าแบบนี่ไงว้าไปแล้วเออ อย่าทำแบบนี้ เออ มันมันกินไม่ได้ พอแล้ว มันจับไปแล้ว จะมองขึ้นฟ้า ตีมันตีตีนี่ไงโดนไปทีนึง โดนสองทีแล้วสามที หกทีเจ็ดทีแปดที เออมันก็โดนเยอะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวปรับช้าก่อน พี่ใจเย็นพี่ผมผมปรับเช้าอยู่เนี่ย เออ โอ้ โอ้ยเซ็กซี่จังเลย ผมรู้สึกว่าพี่เซ็กซี่มากเลย เอาดิเอาดิ โอ้โหโหไม่ตายสักที เฮ้ย เฮ้ยจับอีกแล้ว จับอีกแล้วโอ้โหคอยาว มันคอยาวมาก โอ้โหก็ขอจบไปเพียงเท่านี้มันไม่ตายสักที